วิธีตั้งค่า VPN นะครับผมเข้าไปแตกไฟล์ก่อนนะครับอันดับแรก แตกไฟล์จะได้เป็นตัวนี้เลยนะครับ ติดตั้งไปเลยนะครับ ติดตั้งเสร็จกดเปิดเลยครับผม กดเปิดไปเลยครับ กดไว้รูปฟันเฟืองนะครับ กดบรรทัดนี้นะครับ แล้วก็กดตัวนี้นะครับ กดนี้เลย แล้วก็กดนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไฟล์บายพาส แตะเข้าไปเลยนะครับจิ้มมันไปเลยโอเคแค่นี้บายพาสก็สำเร็จนะครับสำหรับบายพาส VPN ทีนี้ตั้งค่าพิมพ์ เอาใหม่นะครับ กดเข้าไปที่คำว่าแอปนะครับ ทีนี้เข้าไปข้างบนค้นหาคำว่า Free Fire นะครับ FREE นะครับ แล้วก็กดติ๊กตรงนี้เลยนะครับ ให้เป็นสีเทานะครับ กดติ๊กเรียบร้อย ทีนี้ก็กดเปิด VPN นะครับกดอนุญาต กดปิดนะครับ กดเปิดกดปิด เปิดปิด เปิดทำ3 4 5รอบนะครับ ก็เข้าเกมได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครเข้าเกมไม่ได้หรือมันค้างมัน error นะครับ ก็กดปิดเปิด VPN 2 รอบ 3 รอบนะครับก็เข้าเกมนะครับ
Don't even think
แค่นี้นะครับสำหรับไฟล์
about running away, sweetie.
ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เวลาหลังเลิกเล่นนะครับ ให้เพิ่มตัวเลขเอาไว้นะครับ กันโดนแบน ให้เพิ่มตัวเลขเอาไว้
Welcome to my playground. Ready for a jolt now?